ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยนะครับในช่วงวันที่ 28 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 ธันวาคม ง่ายๆคือไปปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงธันวาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 1 และ 8 เคลื่อนควงคู่กับดาวพระอังคาร เป็นคู่มิตรกันนั้นเมื่อดาว2ดวงนี้โคจรควงคู่กันจะเกิดสิ่งใด ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนที่ 1 และ 8 เรือนที่ 1 คือตัวตนเสน่ห์และการกลับมาของความมั่นใจและดาวเจ้าเรือนที่ 8 คือเงินก้อนการเปลี่ยนแปลงใหญ่หนี้มรดกและผลตอบแทนโคจรควงคู่กับดาวอังคารการเงินการทองคุณจะเป็นไปในทางที่ดี นะบางคนลองเงินเก่าลองเงินอะไรที่รอคอยมานานจะได้นะครับหาเงินได้เพิ่มนะครับเพราะดาวเงินควงคู่กับดาวประจำตัวตัวตนบวกเงินก้อนพูดภาษาง่ายๆบวกกับรายได้อย่างเงี้ยบวกกับคู่หุ้นส่วนบางคนได้เงินเพราะต่างเพศหรือได้ผลประโยชน์ในการแบ่งส่วนปันส่วนทางการเงินเป็นช่วงเวลาแห่งความร่วมมือที่จะกลายเป็นทรัพย์ ฉะนั้นบางท่านจะได้เงินจากความสัมพันธ์เก่าหรือลูกค้าเก่ากลับมารายได้จากคู่รักหุ้นส่วนลูกค้าเจ้าใหญ่หรือมีโอกาสได้เงินจากการแก้ไขงานเก่าปัญหาเก่าคนติดเงินส่งคืนงานค้างได้รับเงินครบบางคนได้เงินค่าชดเชยหรือเงินส่วนแบ่งเงินให้ความรู้สึกคุ้มได้คืนไม่เสียเปล่า ดาวคู่มิตรทำให้การพูดคุยเท่ากับเงินคนทาบทามให้ร่วมงานได้งานผ่านการแนะนำ connection หรือทำโปรเจกต์ร่วมแล้วปิดดีลได้เร็วภายใน 7-21 วันมีผู้ใหญ่หรือคู่ค้าเห็นผลงานชัดขึ้นคนที่เคยปฏิเสธกลับมาขอร่วมงาน คนตุลพูดดีเจรจาเป็นเงินในช่วงนี้เพราะในช่วงนี้นะครับเรือนที่1บวกกับ7เนี่ยนะครับมันหมายถึงว่าตัวฉันกับอีกคนแล้วก็เรือนที่8กับ2คือการให้และการแลกเปลี่ยนคนมีคู่จะพูดกันชัดขึ้นเรื่องเงิน ความรับผิดชอบหรือการทำธุรกิจด้วยกัน คู่ช่วยสนับสนุนอะไรบางอย่างเช่นเงินงานชื่อเสียงบางคู่ทะเลาะนิดหน่อยแต่ลงเอยด้วยคำสัญญาที่จริงใจ บางคนเกิดงานร่วมกับคู่เกิดผลประโยชน์ทางการเงินร่วมกับผู้อื่นหรือกับต่างเพศคนโสดเจอคนผ่านงานลูกค้าหรือการพูดคุยธุรกิจคนที่คุยแล้วรู้สึกดีมีอนาคตมีความรับผิดชอบความสัมพันธ์ที่เริ่มตอนนี้มีผลระยะยาวบางท่านมีชาวต่างชาติต่างภาษาหรือพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามา รักแบบผู้ใหญ่ไม่เล่นไม่เร่งแต่จริงเพราะว่าดาวคู่ครองคือดาวเจ้าเรือนปัตตนิลอยในเรือนการเงินเจอคนมีเงินเข้ามาหรือเจอเข้ามาแล้วได้ผลประโยชน์ทางการเงิน คำเตือนนะครับพ่อเรือนที่8กับ2เนี่ยนะครับที่อยู่ในจุดนี้ระวังการใช้เงินตามใจเพราะซื้อเพราะความรู้สึกระวังใจดีจนขาดทุนระวังช่วยเกินหน้าที่ในเรื่องการเงินงาน นะครับอย่าให้ความรักความเกรงใจกลายเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบแทนคนอื่นฉะนั้นข้อคิดจากนักจิตวิทยาและนักปรัชญาเบเนบาวนักวิจัยด้านความเปราะบางกล่าวว่าขอบเขตที่ชัดเจนคือความเมตตาที่แท้จริงในช่วงนี้ราศีตุลต้องเรียนรู้ว่าการไม่ช่วยทุกคนไม่ได้แปลว่าไม่มีน้ำใจแต่คือการไม่ทำร้ายตัวเอง นิเชอร์ปรัชญาชาวเยอรมันเขากล่าวว่าคนที่มีเหตุผลของการมีชีวิตสามารถอดทนต่อทุกอย่างได้ช่วงนี้ใช้ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพเป็นเหตุผลที่จะทำให้คุณโตขึ้น ไม่ใช่เป็นภาระที่ฉุดคุณลง เพราะนั้นในดวงชะตาเนี่ยเงินเด่นเงินดีใครที่รอเงินจากต่างประเทศรอเงินเก่ารอเงินมรดกเนี่ยจะได้คือดาวคู่เนี้ยมันควงคู่ในเรือนการเงินสั้นๆเนี้ยมีโอกาสดีๆทางการเงิน เกิดขึ้นในดวงชะตาบางคนได้เครื่องรางได้วัตถุมงคลบางคนได้เจอรักเก่านะฮะเกิดขึ้นได้หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตในวัยเด็กต่างๆเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงเวลานี้บางคนได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆได้เงินแบบคาดไม่ถึงใครที่มีรายได้จากออนไลน์ยิ่งมีมุมดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาให้คุณ confirm พลังงานกับผม3ประโยคใต้วิดีโอนี้ฉันเลือกความสัมพันธ์ที่ทำให้ฉันเติบโตฉันรับเงินอย่างสง่างามและฉันให้คุณค่าแก่ตัวเองก่อนเสมอจิตของคุณกำลังตื่นและกำลังเรียกให้คุณรู้จักตัวเองให้ลึกกว่าที่เคย ผมเนี่ยเริ่มดูดวงเนี่ยศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ12ไม่ใช่เพราะอยากเป็นหมอดูแต่เพราะอยากรู้อนาคตของตัวเองและผู้อื่นอยากรู้ว่าทำไมบางคนเนี่ยมันถึงเจ็บซ้ำแบบเดิมทำไมบางคนมันรวยขึ้นรวยขึ้นทำไมบางคนรวยแล้วจน ฉะนั้นวันนี้นะผมรู้แล้วว่าดวงมันไม่ใช่โชคดวงมันคือบทเรียนที่จักรวาลสอนเราให้เติบโต ชีวิตจริงเนี่ยพิสูจน์แล้วมีผู้เรียนผมคนหนึ่งในคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์ เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งนะครับ ที่เรียนรู้โหราศาสตร์จากคอร์สนี้นะครับตอนลูกหลับ นะฮะเริ่มจากการดูเล่นๆไม่กี่ร้อย จนกลายเป็นรายได้หลักแสนต่อเดือนจนลาออกจากงานประจำ ไม่ใช่เพราะดวงดีแต่เพราะเธอรู้จักใช้ดวงเป็นเครื่องมือและเธอเนี่ยไม่ได้ทำนายอนาคตเธอช่วยคนค้นพบตัวเองผ่านดวงเหมือนที่เธอเคยช่วยตัวเอง เพราะว่าคอร์สนี้สอนตั้งแต่ศูนย์ไม่มีความรู้จนทำนายดวงได้และไปพัฒนาต่อยอดให้แม่นยำกับผมได้ด้วยนะครับและมีคุณหมอคนหนึ่งที่ไม่ได้เรียนดูดวงเพื่อหาเงินแต่เรียนเพื่อรู้จักชีวิตของตัวเองนะฮะเขาเป็นนักเรียนในคอร์สนี้เป็นแพทย์ ผิวหนัง เขาลงทุนตามช่วงดาวขึ้นเก็บตัววางแผนในช่วงดาวถอยผลลัพธ์คือเงินก้อนใหญ่2 ล้านเข้ามาทันทีไม่ใช่เพราะทำนายถูกแต่เพราะเขาใช้ดวงเป็นเข็มทิศไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแล้งๆนี่คือโหราศาสตร์ที่แท้จริงโหราศาสตร์ไม่ใช่แค่การไม่ได้แบบสร้างหมอดูนะแต่มันสร้างผู้นำชีวิตของตัวเองให้โชคแต่มันให้ตาที่มองเห็นจังหวะแห่งโชคลาภไม่ได้บอกอนาคตแต่มันสอนวิธีสร้างอนาคตให้ถูกจังหวะ หากวันนี้คำทำนายทำให้คุณได้สติได้ความหวังหรือได้พลังขอให้รู้ไว้ว่านั่นคือสัญญาณจากจักรวาลที่กำลังบอกคุณว่าถึงเวลาเรียนรู้ภาษาแห่งชีวิตของตัวเองแล้วนั่นคือโหราศาสตร์นั้น ผมจะชวนคุณนะเข้าร่วมคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์ไม่ใช่คอร์สทั่วไปนะเป็นคอร์สที่คุณไม่มีความรู้เลยนะจนมีตัวอย่างมีการทำนายได้นะครับบอกแน่แนวทางมีแต่ตัวเปล่ากับอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ต้องมีอะไรก็เรียนได้สมัครได้ที่ลิงก์หน้าช่องโปรไฟล์ลิงก์หน้าช่อง TikTok นะครับหรือทักเข้าไปหาแอดมินได้เลยแล้วบอกว่ารับโปร โมชั่นพิเศษตอนนี้ผมยังให้โปรโมชั่นนะสำหรับอยากให้มีคนเรียนเยอะๆจาก 30,000 บาทหรือเพียง 3,999 บาทคุณจะเรียนตอนไหนก็ได้นะครับผมเรียงวิดีโอไว้เป็นตอนๆนะจากประสบการณ์ที่ผมดูศึกษาโหราศาสตร์หลายแขนงไม่ว่าจะเป็นจีนไทยโหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์สากลนะแต่คอร์สเนี่ยเป็นโหราศาสตร์ไทย นะครับซึ่งผมเรียงไว้ ตั้งแต่ศูนย์เลยจนทำนายดวงได้ แบบผม
สวัสดีค่ะ ชื่อศศินันนะคะ พลังในตัวเองนะคะ เมื่อก่อนนี้ไม่มีความรู้เรื่องโหราศาสตร์ แล้วก็จะมีความรู้สึก ไม่มั่นใจว่าเราจะไปซ้ายไปขวาไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตยังไงนะคะ ตอนนี้เรารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น เหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าชีวิตเราต้องการอะไร รู้แล้วว่าเราเนี่ยเรามาทางไหนถูก เรามาถูกทางแล้วเราชอบแบบนี้ เราชอบวิชาโหราศาสตร์เลขศาสตร์ ซึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ซึ่งเรามาใช้ร่วมกับกฎแรงดึงดูดได้ยิ่งดีมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนมีไฟในตัวเองปลุกไฟในตัวเองก็คือ มีความรู้สึกว่าอยากศึกษาวิชาโหราศาสตร์ เลขศาสตร์ พยากรณ์เรื่องดวงดาว ไปจนถึงแบบว่า ถึง ขั้นสูงสุดเลยนะคะ เราสามารถเอาวิชาโหราศาสตร์เลขศาสตร์ดวงดาวเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาชีพได้ เราสามารถไปดูดวงให้เพื่อนร่วมงานก็ได้ ดูดวงให้ตัวเองก็ได้ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเคยลองมาแล้วนะคะ ประมาณ 70-80% นะคะ อันนี้ขนาดเพิ่งเริ่มเรียนนะคะ
ครับก่อนหน้านี้ที่ผมก่อนจะมาเรียนกับอาจารย์นะฮะ ผมมองตัวเองว่าอนาคตเราไม่รู้จะไปทำอะไรทางไหนแบบเหมือนอยากได้ละอาชีพเสริมอาชีพ ทำมาหากินที่เพิ่มเติมในชีวิตได้ครับผมก็เลยแบบว่า ชอบในโหราศาสตร์แบบศึกษาด้วยตัวเองก่อนหน้าอยู่แล้วแล้วคราวนี้ พอมาเรียนด้วยตัวเอง ก็คุ้มค่าคอร์สที่ลงทุนไปนะฮะ ผมคิดว่าสามารถไปดูต่อยอดสร้างอาชีพให้ตัวเองได้แล้วก็ ไปดูให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ ญาติได้ครับ
ครับ